สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ พระราชพิธีของเสด็จพ่อรเก้านะครับ ครับ ครับรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญ สองสี่เก้าสามครับ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามครับ พระราชพิธีราชาภิเษกครับ พระราชพิธีครับ ราชาภิเษกครับ ครับดูครับ นี่เป็นเหรียญสองสี่เก้าสามครับ ไม่ค่อยพบเจอครับ ครับนี่ครับพวงก็เดิมๆครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้ใจญาณนะครับ ชมรับฟังด้วยนะครับ ครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ ครับนี่ครับ ท่านต้องชมให้ดีนะครับ เหรียญนี้ยังไม่ปรากฏเหรียญเก้นะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับ ครับท่านต้องดูครับ แต่ก็อย่าพึงประมาทนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เหรียญนี้เป็นสองสี่เป็นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับ ครับดูครับความคมชัดต่างๆครับ หูนี่ครับต้องดูนะครับ ธรรมชาติครับ นี่เขาจะมีติ่งย้อยนิดหน่อยครับ นี่ครับ ดูครับดูไปด้วยกันชมไปด้วยกันครับขอบเหรียญต่างๆนี่ต้องสูงนะครับ พระไม่ไม่ต้องไม่บวมเบอร์ตรงกลางนะครับ พวกพระถอดพระพระถอดพระ กรอบเนี่ยมันจะบวมเบอร์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ดูครับผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ นี่ครับคือรัชกาลที่เก้าครับ เป็นเหรียญพระราชพิธีนะครับ แจกในงานราชพิธีของท่านนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเลยครับพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเป็นเหรียญแท้ต้องคมชัดลึกอย่างนี้นะครับ <coughs> ขอบเหรียญเห็นไหมครับ <coughs> เขาจะคมชัดนะครับ ดูนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ ก็พึงระวังนะครับ เพราะพวกมิจฉาชีพมันไม่กลัวหรอกครับ ครับ แต่คนดีๆมันกลัวนะครับ เขากลัวครับ ครับ ถ้าไปก๊อปของท่านเนี่ย ถ้ามีคนไปร้องเรียนเนี่ย มีคนนักร้องไปร้องเนี่ย โดนข้อหาหมิ่นนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจได้หรอกครับ เรื่องกฎหมายครับ แต่ผมพูดข้อเป็นข้อควรพึงสังเกตเท่านั้นนะครับ ข้อควรสังเกตครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ <coughs> สองสี่เก้าสามครับ เหรียญนี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ หาชมได้ยากนะครับ ห่วงหูยังเดิมๆอยู่นะครับ นี่ครับโบนี่ก็จะสูงกว่าพื้นนะครับ ตรงนี้ก็จะสูงกว่านะครับ สูงกว่าระดับนี้ครับ ขอบครับ ครับ ไม่ใช่เชื่อมติดนะครับ เขาปั๊ม สูงกว่าครับ เป็นในแม่พิมพ์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ทุกอย่างจะต้องคมชัดลึกอย่างนี้ครับ เหรียญเก่าครับ <coughs> สองสี่เก้าสาม มาถึงเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วครับ เจ็ดสิบกว่าปีแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับเหรียญแท้ต้องคมชัดลึกอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ดูไปด้วยกันครับชมไปด้วยกันครับ ผมนำในสิ่งที่เป็นจริงเท่านั้นที่มาลงใน YouTube ครับ ครับ ครับดูนะครับท่านต้องพิจารณาครับใครจริงใครไม่จริงท่านต้องดูนะครับอย่าฟังผมว่าพูดอย่างเดียวนะครับ ถ้าอยากชมจริงเชิญนะครับจังชั่นตึกแดงครับ ชั้นสองครับ ห้องหนึ่งหกสี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ ครับเปิดทุกวันครับ ปิดหกโมงเย็นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับมาชมได้ครับชมฟรีครับ <coughs> ชมฟรีนะครับ ถ้าอยากได้ก็ค่อยมาคุยกันครับ ครับผมมีสองเหรียญครับอย่างน้อยครับ ครับสงฆ์เนี่ยพระราชพิธีนี่ครับ ราชาภิเษกครับดูครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันครับ ครับเห็นไหมครับเขียนบอกครับ พระราชพิธีครับ พระบรมราชาภิเษกครับสองสี่เก้าสาม ความคมชัดต่างๆครับตัวหนังสือในพปรเนี่ยครับ ท่านต้องดูนะครับธรรมชาติเขาต้องเป็นอย่างนี้นะครับห่วงหูตัวนี้ก็จะสูงนะครับ ครับ สูงกว่าตรงขอบนี้นะครับ ดูครับตรงนี้ก็จะมีติ่งแหลมๆนะครับ ครับมีติ่งแหลมๆครับย้อยลงมาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจเลยครับหนังสือจะเป็นแท่งครับ ครับชมครับฟังด้วยกันครับ พิจารณาครับ ยังไม่เคยเห็นปรากฏเห็นเหรียญก๊อปนะครับ ครับเหรียญเก๊และถอดนะครับ ครับ เขาอาจจะหาไม่ได้หรือยังไงเราไม่ทราบได้นะครับ ท่านก็ต้องพึงระวังนะครับ เพราะปัจจุบันไม่ธรรมดาครับ ครับ ดูครับดูให้ชมครับชมไปด้วยกันครับอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ เห็นไหมครับขอบก็สูงครับ เหรียญต้องไม่บวมเบอร์กลางนะครับ ถ้าบวมเบอร์กลางเป็นเหรียญถอดเหรียญก๊อปทั้งนั้นเกือบทั้งนั้นนะครับเกือบนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ครับบางองค์ดูแต่มันก็ตัวนี้บังคับอยู่ครับ ขอบตรงนี้ครับ มันไม่หมุนนะครับ เหรียญเหมือนเนี่ยที่หมุนได้เนี่ยอันตรายนะครับต้องพึงระวังด้วยนะครับ ครับ ไอเหรียญบางคนเนี่ยเขาเอามาลงมามันบวมมันยังมันดูไม่รู้เลยครับ ก็ผมไม่ได้ไปว่าใครหรอกครับ เขาต้องพิจารณาและท่านก็พิจารณาเองโดย ความสามารถของท่านเองนะครับใช้สติและปัญญาของท่านเองครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นะครับชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ บางคนเหรียญมันบอกเหรียญมันบวมตรงกลางมันยังดูไม่รู้ว่าบวมยังไงครับ แล้วมันเป็นเซียนใหญ่ได้ยังไงครับท่านต้องดูและฟังนะครับ ครับไม่ละอายใจแก่ตัวเองหรืออย่างไรเราไม่ทราบได้นะครับ ผมไม่ได้เจาะจงไปว่าใครหรอกครับ ครับบุคคลบุคคลใดทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ เหรียญทุกชนิดนะครับ ดูอย่างนี้ตรงกลางบวมเนี่ยบางทีขอบเหรียญตัวนี้บังคับครับ มันจะไม่หมุนนะครับ ถ้าพวกเหรียญครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันเช่นกันครับต้องพิจารณาครับ บางเหรียญก็หมุนได้นิดๆหน่อยๆครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ บางทีอาจจะปั๊มนูนมากมากก็ได้ครับเป็นแต่มันต้องไม่บวมเบอร์นะครับลักษณะต้องไม่บวม ท่านคงจะพิจารณาได้นะครับว่าบวมอย่างไร ไม่บวมอย่างไรท่านต้องพิจารณาเองครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับนี่คือ นี่ครับเหรียญสองสี่เก้าสามครับ พระราชพิธีราชาภิเษกครับ ครับ ไม่ค่อยพบเจอแล้วครับ ทั้งชีวิตผมก็พบเจอมาแค่สองเหรียญนะครับ ที่เป็นที่ครอบครองอยู่นะครับ ได้จากบ้านผู้มีบารมีครับ ซึ่งเขาเป็นนายทหารครับเป็นนายพลครับ อายุมากกว่าผมก็สิบกว่าปีครับประมาณสิบปีนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ ครับท่านบอกว่าสมบัติผลัดกันชมครับ ครับ ครับสิ่งที่ของรักของเจริญใจนี่ก็ ครับถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนแปลงครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงไปด่าว่าใครหรอกครับ ผมไม่ถือสิทธินั้นนะครับเพราะไม่มีสิทธิ์ครับ ผมเข้าใจได้โดยตัวผมเองครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับมาชมขอบเหรียญครับ นี่ครับ เห็นไหมขอบเขาจะเนียนนะครับ ไอ้พวกที่เล่นขอบไปเล่นแต่ขอบกันแล้วกันอย่าเล่นเลยหน้าหลังครับ ครับ ครับดูและชมครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ผมไม่ได้ไปเจาะจงว่าใครด้วยครับ ครับ เป็นวาทกรรมหรือไม่นั้นต้องต้องพิจารณาเองครับ อย่างมีสติของท่านเองครับนี่ครับห่วงหูเดิมๆครับ หูต้องหูเชื่อมเลยนะครับเขาจะเชื่อมติดเลยครับ ครับพึงและดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ให้ดูทุกด้านทุกมุมครับทุกอนูครับ ครับ ผมจะไม่สร้างวาทกรรมเรื่องขอบเหรียญนะครับ เพราะโรงงานหลายโรงงานแล้วเขาออกมายืนยันครับ ท่านต้องใช้สติในการพิจารณานะครับ ไม่ต้องฟังผมอย่างเดียวก็ได้ครับ ครับผมไม่ยืนยันคนเดียวแล้วครับเพราะผมไม่ใช่ช่างครับ ช่างทำเหรียญนะครับ ไม่ใช่ช่างไม่ใช่ช่างทำเหรียญปลอมนะครับ ครับ บางทีปลอมเก๊ๆแบบดูเปื่อยๆยังดูไม่รู้เรื่องเลยเอาไปจุ่มน้ำทองเหลืองแล้วออกมาแช่น้ำยาล้างเงินนะครับ ที่เขาล้างอย่างอื่นมาสกปรกแล้วเอาขึ้นมาแล้วครับเอาให้มันแห้งก็ดูสกปรกเก่าแล้วครับ มันไม่แท้หรอกครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ มันเก่าต้องเก่าธรรมชาติอย่างนี้ครับ นี่ครับ ครับธรรมชาติทั้งทั้งดูไอออกนะครับเหรียญเก่าครับ นี่เป็นเหรียญเงินนะครับ ครับ ครับ ดูได้ชมครับ เหรียญทองแดงนะเขาถ้าเหรียญทองแดงทุกแค่ครูบาอาจารย์ครับ เขาจะออกเป็นสีน้ำกาแฟแก่ๆครับ สีน้ำกาแฟนะครับ ท่านคงจะเข้าใจได้นะครับ ดูครับแก่กว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ข้อสำคัญที่สุดคือเหรียญต้องไม่บวมกลางครับ บางคนเหรียญบางคนบวมยังดูไม่รู้ไม่ไม่เป็นนะครับ ผมก็ไม่กล้าไปชี้ว่าใครหรอกครับ เพราะไม่ละเมิดเขาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมออกคลิปนั้นด้วยด้วยความสุจริตใจนะครับ ผมไม่มีสิ่งแอบแฝงในจิตใจผมนะครับท่านต้องดูนะครับในเมตตาของท่านนี่ครับ ข้างในมันจะมีเม็ดเล็กๆนะครับสองฝั่งนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับเม็ดนี้ด้านนี้จะใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ ต้องใช้ความสังเกตดีๆครับ เพราะก็อย่าพึงประมาทครับ ไอ้บุคคลที่มันไม่กลัวมันหิวมันก็ทำได้ครับ มันกล้าครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ฟังคลิปนี้แล้วพิจารณาด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ เราก็มาสะสมตามกันนะครับ ใช่ไม่ใช่ให้ใช่ปล่อยวางไว้นะครับ ผมไม่ได้ให้ใครมาเชื่อผมทั้งหมดหรอกครับ ท่านต้องเชื่อในความสามารถและสติปัญญาของท่านเองครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ครับ สวยไหมครับ คมไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ